สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมถุน และลัคนาเมถุนนะคะ เข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ แน่นอน <laughs> คลิปนี้นะคะ เราจะมาอ่านความรักความสัมพันธ์แล้วก็สุขภาพค่ะ เดี๋ยวพี่หมอจะเริ่มเปิดที่คนโสดก่อนเหมือนเดิมนะคะ พอเราฟังคนโสดจบแล้ว อ้อ เดี๋ยวสิ ถ้าใครมีคู่ไม่จำเป็นต้องฟังคนโสดกด time stamp นะคะ ไปฟังได้เลย พี่หมอทำเอาไว้ให้แล้วนะคะ ส่วนคนมีคู่ค่ะ ถ้าฟังจบแล้วก็ <sighs> พี่หมอเบลอเนาะ ส่วนคนโสด ถ้าคุณฟังจบแล้วสามารถกด time stamp ข้าม part ของคนมีคู่ไปได้เลยค่ะ ไปฟังสุขภาพได้เลยนะ พี่หมอทำไว้ให้แล้วค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะคะ ขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะ ขอดูหน่อย ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ในเดือนธันวาคมนะ คนโสด ความรักเป็นยังไงบ้าง สองเหรียญ หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญ คิงไม้ Magician Wheel of Fortune อืม Emperor สามไม้ หกดาบ และใบสุดท้าย อืม The Empress อืม ต้องบอกว่ามีโอกาสนะคะ ในการจะได้พบรักกับคนที่น่าสนใจ หลายคนเป็นเกณฑ์ของคนไกลได้นะคะ เจอกันผ่านช่องทางของสื่อโซเชียลออนไลน์ได้ด้วยค่ะ อันนี้มีเกณฑ์แบบเด่นขึ้นมาเลยนะ แต่ประเด็นก็คือ มันดูมันมันดูเหมือนยังไม่ได้เจอกันน่ะ อ่า หมายถึงว่า <laughs> เมื่อกี้พี่หมอเพิ่งพูดเนาะ พี่หมอบอก แต่เมื่อกี้พี่หมอเพิ่งบอกหนูเองนะ ว่าหนูจะได้เจอ อืม ใช่ค่ะ ได้เจอ หมายถึงว่าได้เจอพูดคุยทำความรู้จักอะค่ะ ถึงได้บอกว่ามีโอกาสว่ามาเจอกันผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์ได้หลายคู่หลายคนเลยนะคะเนี่ย ที่พี่หมอเห็นเนาะ แล้วก็บางคนก็จะผ่านการทำงานได้ด้วยนะคะ เหมือนต้องเจรจาประสานงานติดต่อกันพูดคุยกันดีลงานกัน แล้วมันไกลจาก เพื่อนร่วมงานหรือว่าการทำงานเนี่ยก็กลับกลายมาเป็นความสัมพันธ์แบบอ่าเชิงความความรู้สึกดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือความรักนั่นแหละเออคิดคำให้มันยากนะคะ ก็มีเกณฑ์ แต่ประเด็นก็คือมันดูเหมือนแบบปิ๊งปังกันไปมาอะถ้าเกิดว่าเราเราเจอกันในที่ทำงานอะไรเงี้ยดูมีเกณฑ์ว่าจะปิ๊งปิ๊งปังปังกันไปมานะคะแต่ว่า ยังไม่กล้าพี่หมอว่าไม่เราก็เขานะคะยังไม่กล้ายังไม่พร้อมกับการที่จะแบบเดินหน้าเข้าไปจีบเขาแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าทำความรู้จักเขาร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นกรณีของการพบเจอกันผ่าน สื่อโซเชียลออนไลน์ต่างๆนะคะ ปัดองค์ปัดแอปไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดือนนี้ก็จะอยู่ในโหมดของการทำความรู้จักเรียนรู้พูดคุยกันไปอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาความสัมพันธ์ในเชิงนั้นไปก่อนเรียนรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลของกันและกันไปก่อนนะคะแต่ว่ายังยังไม่เห็นเกณฑ์ของการจะได้มาพบกันแต่ว่าพี่หมอรู้สึกว่าคนสองคนมีความพยายามอยากนัดเจอกันนะอืมในความรู้สึกอะมีความพยายามอยากนัดเจอกันนะคะรู้สึกว่าอยากเจอละเออไม่อยากคุยกันอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าด้วยจังหวะด้วยเวลาเนี่ยมองแล้วมันมันยังไม่ลงหรอกนะคะเหมือนยังมาไม่ได้แล้วก็หลายๆคนน่ะ มีโอกาสที่จะติด ปัจจัยอื่นๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะทางอันนั้นหลักๆเลยแหละแล้วก็การงานค่ะเวลามันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเป็นว่าสำหรับ part คนโสดนะส่วนตัวพี่หมอมองว่าเดือนนี้หลายๆคนโสดแต่โสดไม่สนิทโสดแบบมีคนคุยโสดแบบมีคนเข้ามาโสดแบบไปปิ๊งปังเจอคนถูกใจนั่นเองนะคะก็จะเป็นเกณฑ์นี้นะแต่ถ้าเกิดว่าใครฟังอยู่แล้วสุดท้ายเลยเนี่ยคุณคุณฟังจนจบคุณว่าไม่ ยังไม่คิดจะมีใครเหตุผลหลักๆนั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณเนี่ยยังเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทุ่มเทให้เรื่องของหน้าที่การงานความรับผิดชอบหลักๆก็แค่นี้เลยค่ะแต่ก็จะบอกว่าไม่ใช่คนโสดประเภทที่ปิดประตูตายเรื่องความรักพี่หมอมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนหลายๆคนนะคะอยากมีความรักความสัมพันธ์อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนค่ะแล้วจะบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่พร้อมแล้วในแง่ของความสัมพันธ์นะนะพร้อมมากๆแต่ในปัจจัยอื่นๆนะคะมันยังไม่พร้อมเท่านั้นเองอ่ะอันนี้ก็คือคนโสดนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูคนมีคู่กันบ้างค่ะคนโสดฟังจบแล้วเนาะสามารถกด time stamp ไปฟังสุขภาพได้เลยนะคะ อ่ะเรามาดูคนมีคู่กัน นะความรักของชาวราศีเมถุน นะคะในเดือนธันวาคม คนที่มีคู่แล้วความรักในเดือนธันวาคมเป็นยังไงบ้าง เด็กไม้ เจ็ดดาบ The Lover สี่ถ้วย The Sun อืม หนึ่งไม้ สิบดาบ หนึ่งดาบ The Empress เก้าดาบ อืม ถึงจะเห็นไพ่ดาบพลังงานลบๆขึ้นเยอะ แต่พี่หมอมองว่าในแง่ดีก็มีเยอะนะ งั้นพี่หมอจะพูด part ที่ดีก่อนแล้วกันนะคะ อ๋อ ก่อนจะเริ่มอ่านนะ หลังๆพี่หมอไม่ค่อยได้พูด เพราะว่ากลัวว่ามันจะเลอะเทอะหรือว่าคลิปมันจะยาวไปอ่ะ แต่พอไม่พูดก็กลายเป็นว่าหลายคนเนี่ย อิน <laughs> อินกับคำทำนาย ก็คือจะพูดว่าถ้าใครนะคะ เป็นคนมีคู่ที่ความสัมพันธ์ของตัวเองไม่ได้มีปัญหาอะไรและไม่อยากฟังคือฟังแล้วเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่มันตอนนี้ไพ่ดาบมันขึ้นเยอะพี่หมอกลัวทุกคนจะเห็นไพ่แล้วก็ถอดใจไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าไม่ต้องฟังได้นะ สามารถกด time stamp ไปฟังสุขภาพเลยก็ได้ค่ะทุกคนไม่เป็นอะไรนะ จะได้ไม่ต้องขุ่นเคืองใจหรือรู้สึกแบบเป็นทุกข์เป็นร้อนในหัวใจเรา มันความสัมพันธ์นะเนาะ หลายคนให้ความสำคัญนะคะ แล้วพี่หมอไม่ได้มีเจตนาอยากจะทำให้คลิปเนี่ยออกมาแล้วไป บั่นทอนความรู้สึกใครนะคะ อีกอย่าง มันก็ย้ำมาหลายๆคลิปแล้วว่านี่ก็คือการอ่านดวงรวมค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะคาดหวังว่ามันจะต้องตรงกับเรื่องราวของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในบางครั้งเนาะ พลังงานของพี่หมอแล้วก็ของคุณอาจจะไม่ตรงกันค่ะ มันก็มีความคลาดเคลื่อนจากเรื่องที่คุณเจออยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใกล้เคียงชีวิตรักของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วข้ามเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายที่แบบว่าเข้าใจในสัจธรรมโลกนู่นนี่นั่นนะ เข้าใจว่าการอ่านคลิปแบบนี้เนี่ยจะต้องเผื่อใจด้วย อ่า ไม่ใช่ขอโทษค่ะ การฟัง การฟังคลิปแบบนี้จะต้องเผื่อใจแล้วก็เข้าใจว่ามันคือดวงรวม อยากรู้เพื่อที่จะได้เอาไประมัดระวังอะไรอย่างเงี้ย สามารถฟังได้นะ อ่ะ เริ่มอ่าน ก็เมื่อกี้พี่หมอบอกว่าพี่หมออยากจะเริ่มพูดจากเรื่องราวดีๆก่อนเนาะ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะ พี่หมอมองว่าหลายๆคู่อ่ะ เหมือนเป็นช่วงเดือนที่มีการเริ่มต้นเรียนรู้อะไร ใหม่นะ ไม่จำเป็นด้วยนะคะ ว่าจะต้องเป็นคู่รักที่เพิ่งเริ่มเริ่มคบหากันนะ ไม่จำเป็น เป็นคู่รักที่คบกันมานานแล้วก็ได้ คู่แต่งงานแล้วยังได้เลยค่ะ แต่ว่าเรื่องที่เราเริ่มต้นเรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ย มันอาจจะแตกต่างกันเท่านั้นเองนะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยยกตัวอย่างนะ เอาเป็นว่าเอา เอา part หลักๆก่อน ก็คืออยู่ในช่วงของการที่เริ่มต้นเรียนรู้อะไรด้วยกันใหม่ๆนะคะ มีความกระตือรือร้นในความสัมพันธ์มากขึ้น มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ มีการสื่อสาร สื่อสารระหว่างกันดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความ ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันดีขึ้น นั่นหมายความว่าถ้ายิ่งคู่ไหนในอดีตเนี่ย เราถูกแฟนละเลยหรือเราละเลยเขาอย่างเงี้ยค่ะ พอมาในเดือนธันวาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับว่ากลับมา สนอกสนใจให้ความสำคัญคู่ครองคนรักมากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้มันจะเกิดมาจากเหตุผลอะไรได้บ้าง เอาง่ายๆเอาเรื่องนี้เลยทุกคนจะเข้าใจเลยนะ ยกตัวอย่าง บางคู่นะคะ ในเดือนธันวาคมมีเกณฑ์เรื่องของการตั้งครรภ์ อ่า หมายความว่าเรากำลังจะมีอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆเข้ามาในความสัมพันธ์เราเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มันเหมือนมันมีเรื่องให้เราสองคนเนี่ยได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ก็คือหน้าที่ของความเป็นพ่อหน้าที่ของความเป็นแม่ ประมาณนี้ หรือบางคู่เนี่ยอ่ะอยู่ในช่วงของการ อ่ะงั้นเรามาทำธุรกิจด้วยกันไหมอ่าก็จะมาเริ่มต้นเรียนรู้ธุรกิจเนี่ยไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆยังได้เลยนะคะทุกคน เช่นอุปนิสัยใจคอนะ อันนี้ก็จะไปอยู่กับ part ของคนที่เพิ่งเริ่มคบหากันก็ได้ค่ะ บางคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าตอนจีบกันเนี่ยเราก็ว่าเรารู้จักคนคนนี้ดีประมาณนึงเลยนะ เขาก็รู้จักเราดีประมาณนึง แต่พอเรามาพัฒนาความสัมพันธ์เป็นแฟนกันปรากฏว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องให้เรากับเขาเนี่ยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ปรากฏว่ามันก็ออกมาดีในในช่วงเวลาที่เราเรียนรู้กันเนี่ยมันก็ออกมาดีนะ ช่วงไหนเราใส่ใจกัน เราเอาอกเอาใจกัน เราเห็นอกเห็นใจ เรา support ช่วยเหลือ หรือว่ากระตือรือร้นในความสัมพันธ์เนี่ย ช่วงนั้นมีความสุขมากๆ แต่มันก็มีข้อเสีย พี่หมอรู้สึกว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย มีความ เป็นคนแบบคิดเยอะ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ หรือว่ามีความขี้กังวล มีความหวาดระแวงนะคะ อยู่ค่อนข้างเยอะ บางคนก็จะมีในเรื่องของความหึงหวงอยู่ด้วย ซึ่งถ้าคุณไม่เป็นก็คู่ของคุณเนี่ยสามารถเป็นได้นะ แล้วพอเราเป็นแบบนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันกำลังดีอะค่ะ เหมือนกับ จะบอกว่าไงดีอะ จริงๆความสัมพันธ์มันดีมากๆเลย แต่อยู่ๆเนี่ยเราก็มีความคิดหรือว่าเอ่อมี อืม mindset เนาะที่เป็นไปในทางที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมัน มันมันแย่ลงได้อะค่ะนะ ถ้าเราคิดนะ ถ้าใครไม่คิดมันก็ไม่แย่ลงแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครคิดอะอย่างเนี่ยเราเรียนอะถ้าสมมติว่าเพิ่งคบกันเนาะ วันนี้เราก็แบบเรียนรู้กันแหละ เราเรียนรู้กันไปทุกวันทุกวันทุกวัน วันนี้เราคุยกันเรื่องนี้วันนี้เราคุย แต่อยู่ๆเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์มีสถานการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยเขารักเราไหม คือทั้งที่แบบว่าด้วยเหตุการณ์นะพี่หมอมองว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าเมถุนหรือว่าคู่ครองของเมถุนเนี่ยกลับเป็นแบบนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าถามพี่หมอ พี่หมอมองว่า อืม มันแก้ยากอยู่ ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่ความคิด หรือว่ามันเป็นที่ความระแวงอะไรอย่างเงี้ย มันแก้ยากอยู่ละค่ะ แต่ ไม่เป็นไร เอางี้ดีกว่า ถ้าถามพี่หมอนะ พี่หมอมองว่าการที่เราเรียนรู้กันอ่ะ มันก็ต้องมีบ้างแหละเนาะ ในมุมดี ในมุมไม่ดี ขอแค่ว่าคุณเนี่ย เลือกที่จะจับมือไปด้วยกันนะคะ เลือกที่จะ อ่า เขาเรียกว่ายังไงอะ เดินไปด้วยกัน ประคับประคองไปด้วยกัน แค่นั้นพอเลย แล้วก็ใน part ของความคิด ถ้ามันห้ามไม่ได้ เราอดคิดไม่ได้ก็คิดไปค่ะ แต่ว่าพยายามเอาตัวเองออกมาจากความคิดนั้นให้ไว พยายามอย่าดึง ความรู้สึกแย่ๆเข้ามาปะปนนะคะ อย่าพยายามไปฟุ้งซ่านอะไรประมาณอย่างเงี้ย ก็คือมันขึ้นสิบดาบมาแล้วอ่ะ พี่หมอรู้สึกว่าเราแค่ปล่อยวางมันนะคะ เนาะ เราแค่ปล่อยวางมัน แล้วเราก็แค่ สนใจหรือว่าโฟกัสเราและคู่ครองเรา ส่วนในอนาคตเนี่ย ในสิ่งที่เรากังวลหรือในสิ่งที่เรากลัว อย่าเพิ่งไปคิดมัน คือมันยังมาไม่ถึง อย่าเพิ่งมัน อย่าเพิ่งไปดึงมันเข้ามาในเดือนนี้ค่ะ อันนี้คือปัจจัยหลักๆเลยที่จะเข้ามาเป็นปัญหาให้กับชาวราศีเมถุนแล้วก็ลัคนาเมถุนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ โฟกัสที่ความสุขนะ โฟกัสที่คนรักคู่ครอง โฟกัสที่การเอ่อเรียนรู้ในกันและกันในแต่ละวันพอแล้วค่ะนะ ประมาณนี้ บอกเลยมีความสุข แล้วก็เดือนนี้อย่างที่พูดนะ หลาย พอเมื่อกี้พี่หมอยกตัวอย่างเรื่องการตั้งครรภ์จะบอกว่ามีเกณฑ์ด้วยที่เดือนนี้จะมีเรื่องเนี้ยเข้ามา แล้วก็ บางคู่ก็จะมีในเรื่องของการได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันค่อนข้างเยอะ มีการใช้เวลาค่อนข้างใช้เวลาด้วยกันเยอะนะคะ เท่าที่ เท่าที่พี่หมอเห็นนะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรให้ต้องกังวลเลยนะ สิ่งที่คุณกังวลส่วนใหญ่นะ มันเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้นอย่าเอามันเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ อันนี้แนะนำประมาณนี้ ก็ อันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์เนาะของคนโสดและคนมีคู่จบแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สุขภาพกันนะคะ เรื่องสุดท้าย สุขภาพนะคะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ในเดือนธันวาคม โอ้โห ทำไมเดือนนี้พี่หมอเจอไพ่ใบนี้เยอะจังเลยอ่ะ อืม แต่มันก็ดูมีความเป็นไปได้นะ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ หลายๆคนเดินทางกันนะคะ เนาะ ช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนเนี่ยก็โหมงานหนักมากๆ อันนี้ดูจากในไพ่ที่ดูแล้วก็ในไพ่ที่ดูในคลิปอะค่ะ ดูลงช่อง แล้วก็ที่ดูให้ลูกดวงส่วนตัวน่ะ ช่วงเดือนธันวาพี่หมอเจอไพ่ The Tower บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งมักจะเกิดมาจากสาเหตุหลักๆเลยก็คือไม่ไม่ระมัดระวังอะหรือว่าพักผ่อนไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมาจากอ่า ปัจจัยง่ายๆเนาะเรื่องการงานอย่างเงี้ยเราแบบโหมทำงานหนักอยากจะปิดจ็อบอยากจะปิดงานให้จบก่อนภายที่อ่าภายในสิ้นปีอะไรอย่างเงี้ยเดือนสุดท้ายเราจะได้ไม่ต้องอ่าไม่ต้องไปพะวงเที่ยวได้อย่างสนุกปรากฏว่าพักผ่อนไม่พอนอนไม่พอหลายคนก็เลยเกิดอุบัติเหตุนั่นคือปัญหาสุขภาพหลักๆที่ชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนมีโอกาสเจอนะคะพยายามระมัดระวังนะพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยแบบกระทันหันได้นะ ก็ดูแลตัวเองในเรื่องนี้เป็นหลักๆเลยนะคะแล้วก็บางคนก็จะมีปัญหาเรื่องของภูมิแพ้เนาะระมัดระวังนิดนึงนะคะโดยรวมส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเจ็บป่วยแบบกระทันหันพี่หมอมองว่าสุขภาพก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีแหละนะแต่มันมีเรื่องนี้เข้ามาเพราะฉะนั้นระมัดระวังให้มากขึ้นนะคะพักผ่อนให้เพียงพอนอนให้เยอะให้สมองมันเฟรชเข้าไว้ให้ตื่นตัวเข้าไว้นะเพราะพี่หมอมองแล้วเนี่ยต่อให้ไม่อุบัติเหตุก็อย่างที่พูดค่ะเจ็บป่วยแบบกระทันหันพอเราพักผ่อนไม่เพียงพอเราใช้ร่างกายแบบเยอะหักโหมมากแน่นอนแหละว่าปัญหาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆมันสามารถแทรกแซงเข้ามาได้โดยที่เราไม่รู้ตัวต่อให้เราคิดว่าร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงนะคะไพ่ใบนี้มันมักจะเป็นอะไรที่เราคาดไม่ถึงอยู่เสมอเพราะฉะนั้นระมัดระวังใส่ใจสุขภาพให้มากขึ้นนะคะใครที่ใส่ใจอยู่แล้วดูแลตัวเองดีอยู่แล้วดีแล้วแต่ก็ยังต้องทำต่อไปนะคะอันนี้ก็คือความรักความสัมพันธ์และสุขภาพค่ะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน ก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่อยู่ฟังพี่หมอมาจนถึงตอนนี้นะคะถ้าพี่หมอมีพูดตรงไหนติดขัดไม่น่าฟังต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วก็มีคำทำนายอะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ พูดเสมอนะอย่าเอาไปพี่หมอเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาน่ารักมากเลยอ่ะ เขาน่าจะฟังพี่หมอพูดจนจบเพราะพี่หมอชอบพูดประโยคนี้นะคะว่าถ้าเกิดว่าได้พลังงานลบออกไปอย่าเอาออกไปให้โยนทิ้งไว้นู่นนี่นั่นน่ะเขามาคอมเมนต์พี่หมอว่า ขอไม่เป็นหนี้นะคะ <laughs> เราก็บอกขอไม่เอาออกไปนะคะเขาน่ารักมากเลยพี่หมอรู้เลยว่าเขาเนี่ยฟังจนจบนะคะก็นั่นแหละค่ะอย่าแบกไปนะอันไหนที่เราฟังแล้วดีเนี่ยแนะนำว่าโอ้ยน้อมไปเลยค่ะเอาไปเลยถือว่าเป็นเป็น เขาเรียกว่ายังไงอะ การฮีลตัวเองหรือว่าเป็นพลังงานบวกให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันเป็นพลังงานลบพูดเสมอว่าอย่าเอาไปแม้กระทั่งดวงดวงส่วนตัวก็ตามนะพี่หมอจะพูดเลยเออถ้าเกิดมันไม่ดีก็ไม่ต้องเชื่อมากพี่หมออาจจะไม่แม่นก็ได้นี่บอกแบบนี้เลยเพราะว่าไม่อยากให้ใครมาดูดวงแล้วมองว่ามันสร้างปัญหานะพี่หมออยากให้ทุกคนเนี่ย ดูดวงแล้วมันได้ประโยชน์อะลำพังแค่พี่หมอพูดวนไปวนมาก็หาประโยชน์ยากแล้วนะ <laughs> หมายถึงจับใจความยากก็ไม่อยากให้เอาความทุกข์ออกไปนะคะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะยังให้โอกาสแล้วก็เอ็นดูพี่หมอมันกำลังจะข้ามปีแล้ว อยากให้ ไม่รู้สิอยากให้ทุกคนที่นั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยข้ามปีไปกับพี่หมอด้วยกันแล้วก็อยู่กันไปยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เอ็นดูกัน หรือว่าแนะนำ ติชมกันแล้วกันนะคะเพื่อให้พี่หมอเนี่ยพัฒนาตัวเองต่อไปให้ดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีกดีขึ้นไปอีก <laughs> มันยังดีไม่พอสำหรับพี่หมอตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองดีค่ะก็เลย อยากเห็นตัวเองในมุมคนอื่นน่ะประมาณนี้นะคะขอบพระคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวเดือนธันวานะเรามารอฟังภาพรวมนะคะสเกลใหญ่ๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งคิดแล้วล่ะคิดว่าจะอ่านแบบนี้ละค่ะแยกไปการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะฝากทุกคนมารอฟังกันนะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ